สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาใส่นุ่นกันนะจ๊ะ ใส่นุ่นหมอนฟักทองลายดอกแก้วนะจ๊ะ ใส่เสร็จแล้วค่อยนึกได้ว่ามีลูกค้าถามมาว่ามีอ่าคนทักแชทถามมาว่าใส่นุ่นยังไงให้สวย นี่นะคะ เราจะเอาไว้รูแค่นี้นะคะสำหรับใส่นุ่น รูเล็กๆเนี่ยค่ะ ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จับกลีบไปด้วย จับเอ่อยัดไปด้วย จับกลีบไปด้วยนะคะ นี่แบบนี้เลย ดอกแก้วเราก็จะสวยมากเห็นไหมคะ กลีบก็จะเป็นประมาณนี้อ่า เราต้องใช้ไม้กระทุ้งนิดนึงนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ไม้ไผ่เหลาเอานะจ๊ะ เนี่ยเหลา แหลมๆเนี่ยนะคะอ่ะเห็นไหมมีหลายอัน อะแดปทำเองใช้ทำเองไอ้ไอ้นี่อ่า เหลาไม้ขึ้นมาเองนะจ๊ะ ต้องใช้ไม้ช่วยนะจ๊ะ แล้วเวลายัดเนี่ยใช้มือพยุงเห็นไหม หมอนจะได้ไม่ทิ่ม ไม้จะได้ไม่ทิ่มอ่าผ้าทะลุออกไปทำให้หมอนเสียหายได้ เห็นไหมจ๊ะ อ่ายัดใส่นุ่นเข้าไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็ไม้จิ้มแล้วก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะจะรอบแล้วก็มือพยุงหมอนไว้ด้วยทุกครั้ง แล้วก็จับกลีบเห็นไหมคะ จับกลีบไปด้วยเห็นไหม ทำไปด้วยจับกลีบไปด้วย จับกลีบทุกครั้งนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเห็นไหม สังเกตมือนะเห็นไหมพยุงไว้ตลอดนะคะ จิ้มไปตรงไหนพยุงตรงนั้นนะเนี่ยเห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมเห็นไหม อาอาไม่ได้จิ้ม ไม้ไปเฉยๆนะ เราใช้ไม้พยุงด้วยนะอ่าใช้มือพยุงด้วยนะคะ พยุงด้วยเดี๋ยวเราจิ้มเราอ่า จิ้มเข้าไปแรงมันทะลุได้ทำให้หมอนเราขาดได้นะคะ ค่อยๆทำไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหม อย่างนี้เลย ก็ทำไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆจับกลีบไปด้วยเห็นไหม กลีบเราสวยมากเลยนะคะนี่ยัดยังไม่เสร็จนะแต่กลีบยังสวยขนาดนี้เลยอ่ะใส่เข้าไป ใส่นุ่นเข้าไปทีละกำมือนะคะ เนี่ยนุ่นเราก็เป็นนุ่นใหม่ ใหม่มากเห็นไหมคะ ฟูฟ่องเป็นยองใยเลยนะคะ เราไม่ใช้นุ่นเก่านะจ๊ะร้านเราอ่ะเป็นนุ่นใหม่เกรด เอ ทั้งนั้นนะคะ ให้ดูนุ่นเห็นไหมคะ ไม่มีอะไรเลย ขาวสะอาดมากเห็นไหม เราไม่ใช้นุ่นเก่านะจ๊ะเราใช้นุ่นใหม่เท่านั้น ถึงจะไม่ได้กำไรเยอะแต่ว่าใส่ใจ ให้ลูกค้าแล้วก็ใส่เยอะด้วยนะคะใบหนึ่งเราใส่จนแน่นใส่ประมาณ อ่ากิโลครึ่งเลยนะคะ เนี่ยนุ่นใบหนึ่งเนี่ยค่ะของเราคือเน้นเน้นคุณภาพเน้นงานให้มันแน่นจับแล้วไม่แน่นไม่มีบุ๋มเข้าไปไม่ จับแล้วไม่นิ่มอะค่ะคือแข็งแข็งโป๊กเลยอะค่ะ จะแข็งมากๆเพราะว่าเรากว่าจะยัดเสร็จคือเรา ทิ่มแล้วก็หมุนทิ่มแล้วก็หมุนแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังหมุนจับ เดี๋ยวเห็นไหมคะพลิกกลับไปพลิกกลับมาดูว่าตรงไหนมันยังนุ่นยังไม่พอแล้วก็จะใส่แล้วก็จะจิ้มจิ้มเข้าไปแล้วก็จะจัดให้เข้าทรงจะประมาณนี้เนาะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะกว่าจะได้หนึ่งใบใช้เวลานานมากนะคะ แล้วนุ่นเราก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ประมาณนี้เลยนุ่น อุปกรณ์ในการยัดนุ่นก็จะใส่แว่นใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยคนยัดนุ่น <laughs> เห็นไหมคะอ่าใส่เข้าไป
ยันนนจนขึ้นกล้ามแล้วอ่ะ
<laughs> ไหนไหนดูกล้ามนี่
<laughs>
ใส่ใส่นุ่นหมอนจนขึ้นกล้ามแล้วนะคะ คุณพี่เทียนนะคะเขาเขาชื่อพี่เทียนนะคะ ลุงเทียนลุงเทียนลุงเทียนอ่าลุงเทียนเนี่ยยัดนุ่นมาเกือบสิบปีแล้วนะคะสิบปีแล้วล่ะค่ะ เมื่อก่อนแม่แก้วทำเองทำ ทำเองแล้วก็ปวดแขนนะคะทำไม่สวยเท่าเขาหรอกก็คือไม่ก็คือไม่ค่อยได้ยัดแต่ถ้างานเลี่ยงๆมีหลายคู่หน่อยก็จะช่วยกันแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยช่วยเพราะปวดแขน อย่างนี้นะคะเห็นไหมเราจะใส่นุ่นทีละกำมือหยิบมาทีละกำมือแล้วก็ใส่ตรงรูเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ฝั่งนึงเราจะผูกปมไม่แน่นนะฝั่งเนี้ยเราผูกผูกปมตายไปเลยนะฝั่งเนี้ยเนี่ย เนี่ยฝั่งเนี้ยผูกปมตายแล้วก็ค่อยจัดยัดแล้วก็จัดกีบจัดกีบไปเรื่อยๆเนี่ยเทคนิคเลย เห็นไหมหมอนเราสวยไหม หมอนเราสวยไหมคะเห็นไหมเห็นไหมถ่ายให้ดูอย่างสวยเลย สวยทุกมุมจ้ะไม่มีมุมไหนไม่สวยจ้ะกีบดอกแก้วนี่แบบเป๊ะๆเลยนะคะเห็นไหม อ่าสวยมากเห็นไหมคะอ่า ทีนี้เสร็จแล้วจะดึงนะ เสร็จแล้วจะดึงก็คือเรายัดนุ่นเสร็จแล้วเราจะดึง อ่าเห็นไหมคะ ดึงก็จะคลายปมหมอกนิดนึงแล้วก็ดึงอ่ะเพราะว่าแกเป็นผู้ชายแกจะอ่าใช้ถุงมือแล้วก็ แกใช้มือแกแกดึงได้เลยแต่ค่ะแต่ถ้าใครไม่ไม่อ่าไม่แข็งแรงมือไม่แข็งแรงก็ใช้เนี่ยพันๆได้แล้วก็ดึงเอานะคะอย่าไปทำอย่างนั้นนะก็คือ ไม่ไม่สามารถทำได้ นะคะเห็นไหมรูรูก็จะเล็กแล้วแล้วเห็นไหม นี่ประมาณนี้เลยดึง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 อ่าดึงแล้วก็มัดตายนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ อ่าเราก็จะมาจับกีบนะคะแล้วก็จะมาทุบทุบให้เข้าร่องเข้ารอย ให้มันเสมอกันนะคะ แน่นมากจับเลยเนี่ยไม่มีบุ๋มเลยค่ะเห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะเทคนิคการใส่นุ่นขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไร อัปเดตแม่แก้วก็จะลงให้เรื่อยๆนะคะฝากติดตามด้วยนะคะอาจจะได้ทำหมอนเก่งๆกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ